หยุดปีใหม่ปีนี้ไปเที่ยวที่ไหนดี ว่าแล้วไปถามเคดีกว่า เค อยู่บ้านไหม
อ้าวสวัสดีโอ
เอา ว่าไงเค เออเค ปีใหม่ปีใหม่ครั้งเนี้ยเคมีแผนไปเที่ยวไหนปะ
อ่าคิดไว้กับแฟนนะว่าจะไปเที่ยวทะเลกันนะแล้วก็ว่าจะไปปิกนิกแล้วก็ดำน้ำกับแฟนด้วย
อืม งั้นปีใหม่ หยุดครั้งเนี้ยผมขอไปเที่ยวกับเคหน่อยได้เปล่า
อืม งั้นเดี๋ยวผมขอถามแฟนผมก่อน เดี๋ยวโอนั่งรอด้านหลังนี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมไปตามแฟน
ว่าไงเธอมีอะไรจะคุยหรือเปล่า สวัสดีโอ
เอ้าพอดีพอดีเออพอดีว่าเราอะอยากไปเที่ยวปีใหม่กับต่อยกับเคอะไปด้วยได้เปล่า
อืม แต่ว่าเราอยากไปกันสองคนอะ
เอ้าแต่ถ้าเราไปนะเดี๋ยวเราแบบออกของวัตถุดิบของที่ไปปิกนิกให้เลยนะ
อืมงั้นเดี๋ยวเราคิดแป๊บนะ อืม งั้นก็ได้โอเคตกลง
โอเค โอเคดิว
เอ้าสวัสดีโอเอ้า
อ้าวหวัดดี
เป็นไงบ้างโอซื้อวัตถุดิบอะไรมาปิกนิกกินกันบ้าง
เราซื้อหมูหมกกุ้งมา
ซื้อหมูหมึกกุ้งมาเหรอเออโอเรามีเรื่องจะต่อรองกับโอหน่อยเราอยากให้โอนั่งย่างของกินให้เราหน่อยโดยที่เราจะคืนเงินค่าวัตถุดิบที่โอซื้อมาทั้งหมด20%
ให้คืนแค่20%เองเหรอ มากกว่านั้นไม่ได้เหรอ
งั้นเราคืนให้25%เลยตกลงไหม
โอเค ตกลง
จากหนังสั้นเรื่องนี้สามารถนำทฤษฎีเรื่องศาสตร์การต่อรองและภาษากายมาใช้ได้ดังนี้ จากในฉากนี้นะครับจะเป็นรูปแบบการเจรจาต่อรองแบบ Win-Win Solution นะครับ โดยการเจรจาต่อรองแบบ Win-Win Solution นะครับจะเป็นการเจรจาต่อรองที่ทั้งฝ่าย A และฝ่าย B รู้สึกว่าตนเองเป็นฝ่ายชนะทั้งคู่ ทั้งสองฝ่ายต่างมีความสุขและพึงพอใจที่จะทำตามที่ได้ตามตกลงกันไว้ และยังพร้อมที่จะทำข้อตกลงอื่นๆเพิ่มเติมในภายหลังเพิ่มขึ้นตามมาอีกด้วย ต่อมาในฉากนี้นะครับ ก็เป็นฉากการเจรจาต่อรองแบบ Win-Win Solution เช่นกันนะครับ และฉากนี้หากมองในมุมมองของผู้ซื้อสินค้าและผู้ขายสินค้า จะเห็นว่ามีการใช้กลยุทธ์การเจรจาต่อรองเรื่องราคาสินค้าและบริการอยู่นะครับ โดยนายโอที่เป็นผู้ซื้อสินค้าได้ใช้กลยุทธ์การตั้งคำถามกับนายต๋อย ที่เป็นผู้ขายสินค้า เพื่อหวังว่านายต๋อยจะยอมคืนเงินค่าวัตถุดิบให้เพิ่ม และจากในเรื่องนะครับ นายต่อยก็ยอมคืนเงินเพิ่มให้จาก 20% เป็น 25% นะครับ และภาษากายที่ใช้ภายในเรื่องนะครับ ได้แก่ 1. จากวิดีโอข้างต้นนะครับ จะเห็นว่านายโอเดินแกว่งแขนแรงๆนะครับ ซึ่งการเดินแกว่งแขนแรงๆหมายความว่ามีความร่าเริง เบิกบาน แจ่มใส มีความเป็นธรรมชาติ แต่ก็แสดงถึงความดื้อดึงเอาแต่ใจนะครับ 2. จากวิดีโอข้างต้นนี้จะเห็นว่านายโอเอามือล้วงกระเป๋ากางเกงนะครับ ซึ่งการเอามือล้วงกระเป๋ากางเกงแสดงถึงความไม่มั่นใจในตัวเองนะครับ และ 3 นะครับ จากวิดีโอข้างต้นนี้จะเห็นว่านายเคยืนกุมมือทั้งสองข้างของตัวเองอยู่นะครับ ซึ่งแสดงถึงความอึดอัด ไม่สบายใจ และต้องการถูกปกป้องนะครับ บทสรุปจากหนังสั้นเรื่องนี้สรุปได้ว่า การเจรจาต่อรองสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกเพศทุกวัย และสามารถเกิดขึ้นตลอดเวลา แม้แต่ในชีวิตประจำวันก็สามารถเกิดการเจรจาต่อรองได้เช่นกัน โดยส่วนใหญ่การเจรจาต่อรองนั้นจะเกิดขึ้นจากความต้องการแสวงหาผลประโยชน์ต่อตนเอง แต่ผู้เจรจาต่อรองที่ดีพึงระลึกไว้เสมอว่า พวกเราอยู่ในสถานะที่เป็นฝ่ายได้เปรียบ เราต้องไม่เอาผลประโยชน์ทั้งหมดแต่เพียงฝ่ายเดียว ควรปรับเปลี่ยนสถานการณ์การเจรจาต่อรองให้อยู่ในรูปแบบของ Win-Win Solution หรือแบบ Non-Zero Sum Game ดังหนังสั้นข้างต้นที่มีฉากการเจรจา2ฉาก และทั้งสองฉากนี้เป็นการเจรจาแบบ Win-Win Solution